วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมวิธีการทำบอนไซมะพร้าวนะครับ จาก ลุงจรัญนะครับโอเคครับสวัสดีครับลุงจรัญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่นะครับ ก็ลุงจรัญนอกจากจะเล่นบอนไซทั่วไปใหญ่ ๆ แล้ว ก็อีกอย่างหนึ่งที่ลุงจรัญ เล่นเหมือนกันนะครับ ก็คือ มะพร้าวนะครับ
ทำให้มันสั้นให้ใบสั้น วิธีทำมะพร้าวให้ใบสั้นไม่
อ๋อ
ธรรมดามันจะสั้นยาวอย่างเงี้ยยาวยาวยาวถ้าเราไม่แต่งมันนะ
ครับ ครับ
การแต่งมันก็เนี่ยมันไม่มีอะไร
มาดูนะครับ การแต่งให้มันสั้นใช่ไหมครับ
นี่เราก็กรีด
ต้น
มันจะมีเขาเรียกลกมันนะที่มัน เนี่ย เห็นไหม
อันนี้คือลก
ลกมันจะมีที่หุ้มเนี่ย
ครับอันนี้ก็ที่หุ้ม
คุณก็ใช้มีดคมๆนะแต่ลุง
ครับ
มีดของลุงจะคมมากเพราะมันเป็นมีดผ่าตัดหมอนะ
อ๋อ
ลุงจะทำต้นไม้ลุงจะใช้อย่างเงี้ยเพราะ <laughs>
ครับ มีดผ่าตัดหมอ
เนี่ย
นี่ครับก็กรีด
กรีดมาเนี่ย
อย่างนี้
แล้วก็ดึงออกมา
ดึงออกมาก็ตรงนี้ระวังหน่อยใช่ไหมครับเพราะ
เราต้องระวังนะอย่าให้
ยอดมันอ่อนมาก
ยอดมันอ่อนจะหัก
ครับ
ปึ๊บเนี่ย นี่ปึ๊บ
นี่นะครับก็กรีดอย่างนี้
เนี่ย กรีดเนี่ย แล้วก็
อันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่เตี้ยใช่ไหมครับ
อย่าง ถ้าลองทำนะ แป๊บเดียวใบที่ทำแล้วอ่ะยอดมันจะเริ่มสั้นค่อยๆสั้นลงสั้นลง
อ๋อ
อันนี้แต่ก่อนมันสั้นอยู่แล้วแต่นี่ลุงไม่ได้ทำไง
ครับ ไม่ได้ทำก็ปล่อย
ปล่อยเนี่ย
ฟอร์มก็หลุด โอ้มีดคมมากนะครับท่าน นี่ครับ
เนี่ย
ก็คือ
ไอ้ลกอันเนี้ยที่ถ้าไม่มีมันจะทำให้สั้นมันเราต้องเอาออกเนี่ยเอาออกปุ๊บ
ครับ
พอใบใหม่มันจะสั้นเลยเนี่ย
อันนี้คือมันหมดอายุไขมัน
มันแห้งแล้วก็เอาออกไป
แห้งแล้วก็ออก ครับ โอ้โหมีดคมมากนะครับ
ไม่
ควรเป็น
มีดผ่าคนอ่ะมีดหมอ
ครับ ต้นนี้น่าจะอายุเยอะแล้วใช่ไหมครับ
เยอะ
ดูนะครับดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากคอลำต้นนี้ก็
เนี่ย
โอ้โห
ดึงเงี้ยฮะ ทำความสะอาดนะแต่ แล้วก็ฉีกมาอย่างนี้
ครับ
ปึ๊บ
ฉีกออก
ฉีกออกแล้วก็
ก็
เดี๋ยวมัน แข็งใช่ไหม
ครับ
แล้วก็
อันนี้นะครับ
หั่น
เป็นการ อันนี้พันไว้เพื่ออะไรครับ
ไม่ให้มันหักไง
ไม่ให้หัก
ใช่ไหมเพราะตรงนี้มันจะหักง่ายนะ
ครับ
เย็บ ที่อันอ่อนเนี่ยมันจะหัก
อ๋อ อันอ่อนนี่ครับ คือหัก
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าไม่พยุงตรงนี้มันจะ
สั กพอตอนนี้เริ่มเขียวแล้วมันก็อยู่แล้วนะ
อ๋อ ครับ
เนี่ย
ถ้ามันอ่อนอยู่ก็ต้องพยุงไว้ก่อน
เพราะว่าถ้าหักแค่นี้ไม่เป็นไรถ้าหักลึกมันจะตายใช่มะพร้าวมันไม่แทงยอดใหม่
ครับ ครับ อืม
เนี่ย
ครับ ของผมก็หักไปหลายต้นนะครับ ไม่พยุง
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ก็ใช่ครับ ไม่
ถ้ามันก็ใช้ไม้ปักหลักเอา
ครับ
เนี่ยทำอย่างนี้ทุกต้นเนี่ยอันนี้ก็เริ่มอันนี้ลุงทำ
อันนี้คือกรีด
อันนี้กรีดแล้ว
<laughs> กรีดแล้วนะครับ
คือทำ เริ่มทำใหม่แล้วนี่อันนี้เริ่มสั้นแล้วเห็นไหมนี่
ครับ
ที่แต่งใหม่นี่เริ่มสั้นแล้ว
สั้นลงเรื่อยๆ อันนี้ก็จะ
เนี่ยมัน
หลุดออกไปเรื่อย
ถ้าพอทำไปมันก็จะสั้นลงเรื่อยเรื่อยถ้าขยันทำนะถ้าขี้เกียจอย่างลุงก็มันก็ไม่แน่หรอกเดี๋ยวมันก็ยาว
ครับ <laughs> มันก็จะยาว
เนี่ยนี่ปึ๊บ อย่างนี้
นี่ครับ อ๋อ นี่กรีดตรงนี้นะครับ
กรีดปึ๊บนี่
กรีดเยื่อตรงนี้
เอาเยื่อนี้ออก
ครับ
เพราะถ้าเอาเยื่อออกปุ๊บ พออันนี้ขึ้นมาใบจะยังไม่สั้นก้านจะเริ่มสั้นแล้ว
ครับ
นะ
อืม
ทำได้ทุกคนทำได้ทุกคนอันนี้ก็ค่อยๆลอกออกมา
นี่นะครับ ก็ลอกออก ถ้าไม่ลอกก็สูงนะครับ
ถ้าไม่ลอกถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ทำงี้ไม่มีสั้น
ครับ
ถ้าทำงี้สั้นหมดเนี่ย
อืม
นะ
นี่ครับ ข้างในก็จะ
ถ้ามันมีอย่างนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องถ้ามันอยู่น้อยอัน
ครับต้องพยุง
มันจะหักถ้ากลัวหักคุณก็ต้องเอาลวดทำอย่างลุงอ่ะใช่ไหม
ครับ
แต่อย่างลุงมัน <laughs> ทำ
อืม
นี่เห็นมันจะเริ่มสั้นเนี่ยแต่ก่อนมันมีสั้นกว่านี้
นี่ครับ ครับ
นะแต่ทีนี้พอไม่ทำ ปล่อยปุ๊บจะยาวเลยเนี่ย
ปล่อยเลยอ๋อ
จะค่อยๆยาวเนี่ย
ครับ
เห็นไหมลุง เนี่ยลวดเก่าลุงก็มีอยู่นะประคองต้องประคองมันนะ ถ้าไม่ประคองหักลุงก็ไม่รับประกันนะเนี่ยนะปุ๊บ
ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับสำคัญ
สำคัญดิถ้า
ถ้าหักนี้คือ
หักเสร็จเลย
ถ้าหักแล้วไม่เกิดใหม่นี้คือแย่
<laughs> อย่ามา
ถ้าเกิดใหม่นี้ก็โชคดีไป
ถ้าอย่าว่าลุงจรัญไม่บอกไม่ได้นะ <laughs> อ้าว
นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมะพร้าว
ไม่ง่ายๆเลยมะพร้าวง่ายๆเลยแต่คุณต้องไปหาไอ้ที่ถ้ามันเป็นลำขึ้นมาแล้วยิ่งดีเป็นมัน
ไม้ขุดใช่ไหมครับ
ไม้ขุด
ไม้ขุด
ดูไปขุดแล้วก็ทำอย่างเงี้ยแต่ว่า ทีแรก ต้องประคองนะไม่ประคองลมพัดหักนะต้น
<laughs> ครับ
เพื่อนลุงก็ทะเลาะกันจะตายบอกว่าใครมาทำของกูหักอ่ะลมมันพัดมันเอาเหลือนิดเดียวอ่ะ
อ๋อ ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับมะพร้าวมีแค่นี้นะครับ
ไม่มีมะพร้าวง่ายๆทำง่ายๆเลยทำสั้นๆไม่มีปัญหา
ก็ เลี้ยงก็ ดินก็ดินอะไรก็ได้
ลุงจรัญไม่พิถีพิถันอยู่แล้ว
นี่ครับดินก็ดินทั่วไปนี่แหละ
ดีทั่วไปแหละ
มันก็
อันนั้นก็เพิ่งเอาขึ้นมาน่ะเอามา ก็ทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เป็นโคลนเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ครับก็ ต้นอีกต้นหนึ่งนี่ ก็อันนี้ขุดเหรอครับ
อันนี้ไอ้มะพร้าว
หรือว่าจากลูก
พี่แบนเอามาให้ไงแล้วก็วางไว้
อ๋อ
ลากลงมาดินแล้วเพิ่งขุดขึ้นมา
นี่ครับ
เนี่ยแล้ว
เพราะนั้น
ลองทำมาอีกเที่ยงอีกใบนี้ใบต่อไปมันก็จะเริ่มสั้นลงสั้นลงสั้น
ก็จะสั้นลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เดี๋ยวคุณก็คงมาถ่ายเอาไปให้เขาดู
คงได้มาดูนะครับโอเค
นะ
นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเทคนิคการทำมะพร้าว
มะพร้าวง่ายๆมา บอก
กรีด
เอาลกออกเขาเรียกลกคนโบราณเขาเรียกลกมันตรงเนี้ยลกมัน อย่าถ้าแพมขึ้นมาปุ๊บคุณได้กรีดเลยมันก็ยิ่งสั้นเร็วขึ้น
ครับ
ใช่
ถ้ากรีดแต่น้อย
ใช่ ถ้าโผล่มาหน่อยคุณกรีดเลยมันก็สั้นเรื่อยสั้นเรื่อยค่อยๆสั้น
ครับ อันนี้ก็มัน เป็นไม้ขุดใช่ไหมครับอย่างนี้
ขุด
อ๋อ โอเค ก็
ทำเล่นเถอะมัน
ทำ
ก็ขายได้ตังค์เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ได้ตังค์อ่ะ
ครับได้ตังค์เหมือนกันครับ <laughs> โอเคครับก็เทคนิคการทำมะพร้าวนะครับโดยลุงจรัญนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความรู้โอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ